สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไม่ไปไม่รู้ go to Thailand วันนี้นาเดินผ่านตลาดหลังกระทรวงการคลังมาเจอน้องเขาอีกครั้งหนึ่งแล้ว น้องเขาจะมาขายเฉพาะวันพฤหัสอาหารแมลงทอดราคานี้บอกว่าโอเคสุดๆเลยไม่แพงไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ เราได้ทานสบายๆเลยค่ะราคานี้ ไม่ทราบแมงดาขายยังไงคะ
ตัวละ30ค่ะ
ตัวละ30นะคะหูตัวใหญ่มากค่ะถ้ากินน้ำพริกแมงดาแล้วเราจะรู้ว่านั่นค่ะเดี๋ยวขอดูหน้าแม่ค้าสวยๆหน่อยนะคะขอโทษด้วยกันนะคะมันกล้องสั่นนิดนึงนะไม่มีไม้กันสั่น ทุกอย่าง60 บาทหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยกเว้นรถด่วนจะกล่องละ100
พี่ๆค่ะทุกคนคะมาดูรถด่วนของพี่เขากล่องละ100ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่เชียงใหม่ ก็ไม่ได้นะคะพี่เต็มเต็ม เต็มเต็มกล่องเลย100เดียวเอง นะคะน้องเขาจัดให้ นี่ค่ะ100 บาทนาไม่อยากบอกเลยว่านาจัดไป2 กล่องแล้วค่ะ <laughs> นานๆจะได้ทันทีปกติมาไม่เคยทันน้องเขาเลยค่ะ อันนี้ลองมาดูนี่ค่ะวิธีการน้องเขาทำสดๆใหม่ๆจากกระทะเลยนะคะนี่นะคะทอดสดๆเลยตอนนี้กำลังทอด เอ๊ะเขาเรียกร้านใหม่ใช่ไหมคะลืมชื่อ
ไหมดักแด้ค่ะ
ไหมดักแด้นะคะ อันนี้น้องเขาทำเสร็จแล้วน้องก็จะแพ็คใส่กล่องแบบนี้เลยค่ะไม่ต้องตักตวงอะไรเลยน้องเขากะเอาเลยค่ะจุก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 60 บาท ปกติน้องเขาจะทำขายอยู่ที่ตลาดพระประแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยู่พระสมุทรเจดีย์
พระสมุทรเจดีย์ใครผ่านไปแถวนั้นอย่าลืมอุดหนุนน้องเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนาจะให้ดูตัว อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่กิ้งก่งก่อนนะเรียกชื่อถูกเปล่าไม่รู้
จิ้งหรีดค่ะจิ้งหรีดไข่
อันนี้จิ้งหรีดไข่ของอันนี้ของประเทศอะไรคะพี่
อันนี้เป็นเลี้ยงที่ไทย
อันนี้จิ้งหรีดไทยนะคะแต่คราวก่อนนะมาเจอตัวสดิ้งนั้นมาโอ้จะเป็นลมตัวเบลอมาก <laughs> นี่เลยค่ะ อันนี้ตัวสดิ้ง นี่นะพูดถูก
ค่ะแมงสดิ้งค่ะ มีไข่
อันนี้สดิ้งมีไข่อร่อยมากค่ะตัวเล็กๆจุกๆเลย อันนี้เป็นที่น้องเขาแพ็คแล้วนะคะกล่องละ60
ค่ะ 60 กล่องเลย
ถ้าใคร ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะคะตลาด <laughs> หลัง ตลาดหลังกระทรวงการคลังค่ะ
นี่กล่องเท่าไหร่
อันนี้เป็นคน
60 บาทจ้า
<laughs> สุมหน้าแม่ค้าสวยๆน่ารักน่ารักขายใจดีด้วย เดี๋ยววันนี้นะพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำงานไม่ทันเดี๋ยวขอ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ